รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โหครับวันอาทิตย์อีกแล้วครับต้องบอกว่าวันอาทิตย์นั้นเราต้องรื้อเครื่องกันแบบนี้ครับนี่นะครับคือรายการ Doctor Car ที่ออกมาช่วยท่านแน่นอนครับกับเรื่องของรถยนต์ครับมาสวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงสิบห้าท่านจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ครับวันนี้มีอะไรบ้างที่เป็นไฮไลท์ของรายการ Doctor Car พี่หมอ Doctor Car จัดให้เต็มๆไปชมตัวอย่างกันเลยครับ อาการดังก๊อกก๊อกกักกักอืดอาดอืดอาดระบบช่วงล่างครับ ว้าวเลยครับเจ้า Jeep Wrangler นะครับ Jeep Wrangler ตัวนี้ต้องบอกว่าผู้ชายทุกคนเขาใฝ่ฝันเขาอยากได้มากๆ
วันนี้ ด็อกเตอร์ ฟิวเจอร์ จะพาคุณไปรู้จักกับนวัตกรรม วัสดุภายในรถยนต์ที่สามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วง ด็อกเตอร์ Fix สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม พลังแรงแซงทุกการหล่อลื่น
ครับช่วงนี้เป็นช่วง Doctor Fix ครับรถคันนี้ครับที่เห็นเครื่องมากองอยู่ข้างนอกเนี่ยเพราะว่าเจ้าของนั้นไม่ได้ดูแลครับขับอย่างเดียวเลยที่จริงแล้วต้องดูรายการ Doctor Car แล้วครับนี่แหละครับก็คือสิ่งที่เราปล่อยปละละเลยกับเครื่องยนต์นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่เสียตังค์เยอะมากๆครับแต่คันนี้ก็ต้องบอกว่าซ่อมได้ครับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของอาการดังก๊อกก๊อกกักกักอืดอาดอืดอาดระบบช่วงล่างครับ ช่วงล่างก็คือจะต้องมีนี่แหละครับโช้คอัพ นะฮะนี่จะมีโช้คอัพนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีสปริงนะฮะ มีเบ้าโช้คครับมีลูกหมากนี่ครับเขาเรียกลูกหมากปลายแหลกครับตรงนี้นะฮะลูกหมากปลายแหลกแล้วก็มีเรื่องของตัวลูกหมากกันโคลง นี่แหละครับโอ้เยอะครับในเรื่องของตัวที่เป็นระบบช่วงล่างนั้นเขาจะทำงานร่วมกันนะครับ เสียงที่หนักๆแน่นๆ กุ๊กกุ๊ก กอไก่นะครับกุ๊กกุ๊กอันนี้คือเสียงแน่นๆเสียงมันตีกองเลยตุ้ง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 เหมือนกองเพลนะฮะนะครับตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของโช้คยางกันกระแทกนะครับและก็เป็นเบ้าโช้คแต่ถ้าเป็นดังเสียงก๊อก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 นะครับก๊อกก๊อกก็จะเป็นพวกลูกหมากนี่ครับลูกหมากคันชักคันส่งจะเป็นพวกนี้ นะครับถ้ามันแตกมันหลวมนะครับก็จะดังที่ตัวลูกหมากคันชักคันส่งหรือลูกหมากปลายแหลกนั่นแหละครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆที่เป็นกระปุกพวงมาลัยนี่เขาเรียกลูกหมากคันชักคันส่ง นะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีเสียงดังนะครับเวลาที่มันแตกข้อควรสังเกตนะครับสังเกตที่พวงมาลัยฮะถ้าเป็นลูกลูกหมากปลายแหลกนะครับแตกให้สังเกตที่พวงมาลัย นะครับถ้าพวงมาลัย มีระยะฟรีผิดปกติ นะครับเวลาขับทางตรงๆเนี่ยแล้วระยะฟรีมันเยอะ อันนี้แหละครับคือลูกหมากปลายแหลกแตกหรือว่าพวงมาลัยเอียง นะสังเกตดีนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น ตัวตรงนะครับจะเป็นหน้าตรงนะครับถ้าพวงมาลัยเอียงแบบนี้หน้าตรงนั้นเอียงก็แสดงว่าลูกหมากปลายแหลกนั้นหลวมแล้วก็เวลาขับนั้นอาจจะเรื่อยๆนะฮะยิ่งเข้าโค้งนั้นยิ่งบังคับลำบากเลย ส่วนลูกหมากกันโคลงนะครับก็ดังเหมือนเหมือนกันครับนะครับอันนี้ก็อาจจะดังเบาๆนะครับอาจจะดังเบาๆนะครับอาจจะมีกุ๊กกุ๊กเบาๆส่วนตัวเรื่องของเบ้าโช้คนะครับตัวนี้ที่พี่หมอบอกไว้ว่า อันตรายมากๆนะครับเบ้าโช้คถ้าบางบางยี่ห้อ มันหลุดมาปุ๊บเนี่ยมันขึ้นมากระแทกฝากระโปรง บุบนะครับบุบเลยครับตรงนี้นะฮะก็คือตัวเบ้าโช้คนะครับจะอยู่ตำแหน่งแบบนี้ฮะ เนี่ยครับ นะฮะถ้ามัน ตัวเบ้าโช้คมันหลุดปุ๊บเนี่ยมันก็กระแทกขึ้นไปเลยสปริงต่อครับสปริงก็มีหน้าที่เอาไว้ ซับแรงกระแทกเหมือนกันแล้วก็ยืดโช้คอัพนะครับเขาจะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ นะฮะ อยู่ในตำแหน่งแบบนี้ครับนะฮะก็คือเวลาโช้คทำงานปุ๊บเนี่ยดันขึ้นไปนะครับสปริงเขาก็จะเป็นตัวให้ ตัวโช้คนั้นกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับก็คือดันออกนี่คือหลักการทำงานของสปริงครับข้อควรระวังถ้าจะโหลดก็ห้ามตัดสปริง นะครับห้ามตัดสปริงเลย คนที่ไม่รู้จริงๆก็ไปตัดสปริงออกค่า เค ไม่ได้ล้อแบะนะครับล้อแบะล้อหุบ นี่แหละครับคือกินยางตลอดชีพเปลี่ยนยางหกเดือนเปลี่ยนทีหนึ่งตายครับนะครับสปริงนั้นถ้าจะโหลดเตี้ยเขาจะมีชุดแต่งชุด kit ของเขาก็คือไปซื้อชุดแต่งใส่ดีกว่าครับอยู่ได้ตลอดชีพและไม่กินยางและก็ safe ในระบบช่วงล่างด้วย นะครับเรื่องของตัวโช้คเรื่องของตัว ลูกมงลูกหมากอะไรพวกนี้ก็จะทนแต่บอกไว้เลยครับว่า ทนสู้ของ standard ไม่ได้ นะครับในเรื่องของตัวช่วงล่างนั้นก็จะมีประกอบอีกหลายอย่างเลยนะฮะปีกนกนะครับปีกนกนั่นก็ถ้าเกิดว่ามันแตกนะครับล้อจะแบะจะกินยาง toe in toe out กินด้านในหรือด้านนอก นะครับพวกบูชปีกนก นะฮะถ้าเกิดว่ามันแตกเนี่ยก็คือเวลาวิ่งปุ๊บ นะฮะมันก็จะ ดึงดึงกัน นะครับตรงนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยครับทางที่ดีที่สุดนะฮะเอาไปเช็คศูนย์ล้อดีกว่าครับนะครับเช็คศูนย์ล้อก็จะให้ดีจริงๆก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับยอมเสียไปเลยครับ สี่ร้อย แปดร้อย บาทถ้ามีตั้งศูนย์หน้าหลังนะครับในยุคสมัยนี้ ปีหนึ่งเสียแค่แปดร้อยบาทนะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้รถอาจจะวิ่ง ได้ถึงสองปีนะครับอาจจะหมื่นกว่าโล หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะแต่มากสุด ไม่ควร สองหมื่น โลครับ ควรตั้งศูนย์สักทีหนึ่งพี่หมอแนะนำให้ไปตั้งศูนย์ ทุก สองหมื่น โลหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเพราะอะไรครับ เพราะว่า หนึ่งเรา จะได้ดูช่วงล่างด้วยช่างเขาจะได้ไปดูช่วงล่างด้วยจะได้ไปดูว่ายางกิน toe in toe out ด้านในด้านนอกไหมนะครับอ่ะรู้แล้วว่าบูชปีกนกฉีกนะครับหรือว่าโช้ครั่ว นะฮะตรงนี้ก็ซ่อม นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ระบบช่วงล่างเป็นแบบนี้ฮะอืด นี่เราก็ทำงานหลักการทำงานก็แบบนี้ครับนะครับนี่คือ ลูกหมากกันโคลง นี่ครับลูกก็คือตัวนี้นะฮะนี่คือลูกหมากกันโคลงอันนี้คือโช้ค นะครับนี่แหละฮะลูกหมากปลายแหลกนี่ครับคือลูกหมากกันโคลงนะฮะลูกหมากกันโคลงก็คือตัวนี้ นะครับนี่แหละครับ ลูกหมากกันโคลงก็คือเวลาเข้าโค้งอะไรพวกนี้ครับนี่คือโช้คครับตัวนี้นะฮะนี่คือโช้คเนี่ยสปริงเห็นไหมครับข้างบน นะครับสปริงอยู่ข้างบนแล้วก็จะมีลูกหมากปลายแหลกนะครับลูกหมากปลายแหลกก็นี่แหละครับอยู่ข้างในเลย นะครับมีไม้ตีกลองด้วยนะครับเขาก็จะเรียกกันไม้ตีกลอง นะครับก็คือเป็นตัวลูกหมากเหมือนกัน นะครับพวกนี้นี่นะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีเสียงดังกุกกักกุกกักนะครับกิ๊ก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 อะไรพวกนี้ต้องรีบไปทำนะครับถ้าไม่รีบทำก็อันตรายและก็เรื่องของการที่จะเสียตังค์เยอะนั้นมันลามนะครับโช้คนะครับสมมติโช้คเสียถ้าเราไม่เปลี่ยนโช้คปุ๊บ เบ้าโช้คไปเลยครับนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนโช้คปุ๊บ นะครับยาง กินด้านในด้านนอกแล้วก็จะมีเสียงดังอีกยังไม่พอครับพวกยางกันฝุ่นนะครับล้อแบะก็จะทำให้พวกลูกมงลูกหมากพวกนี้ก็จะดึงตามกันไปด้วย เอาละครับในช่วงด็อกเตอร์รีวิวนั้นพี่หมอจะพาไปรีวิวเรื่องอะไรท่านผู้ชมครับรับรองว่าท่านผู้ชมจะว้าวเลยครับเดี๋ยวพบกันในเบรกหน้าครับ
สนับสนุนโดย คุณภาพยืนหนึ่ง เลือก เอ็น ไอ บี ดี มาตรฐานอะไหล่รถยุโรปที่ทั่วโลกยอมรับ
โอ้เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงด็อกเตอร์รีวิวครับก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงรีวิวนะครับแต่ว่าเป็นรถในฝันตอนเด็กๆแต่ตอนนี้จอดนิ่งๆอย่างนี้ไปก่อนแหละครับแต่จริงๆแล้วก็คือ เจ้าตัวนี้เลยครับนี่แหละฮะต้องใช้คำว่าว้าวเลยครับเจ้า Jeep Wrangler นะครับ Jeep Wrangler ตัวนี้ต้องบอกว่าผู้ชายทุกคนเขาใฝ่ฝันเขาอยากได้มากๆในเรื่องของรูปโฉมโอ้โหทรงนั้นต้องบอกว่าผู้ชาย smart smart นั้นต้องตัวนี้เลยครับ
นี่คือ Jeep Wrangler หนึ่งเก้าเก้าเก้า รถออฟโรดระดับตำนานที่ไม่ใช่แค่ขับแต่ขี่ ความเป็นตัวตนของคนรักอิสระ รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่จุดศูนย์ ลิตร หก สูบเรียง แรงอึดถึก และยังเป็นหนึ่งในขุมพลังที่คนรักจี๊ปยกให้เป็นของจริง ช่วงล่างคอยสปริงหน้าหลังบวกเพลาแข็ง ลุยหดโหดได้แบบไม่ต้องกลัวแตก โครงสร้างสามารถถอดประตู ถอดหลังคาได้ทั้งคัน นี่ไม่ใช่แค่รถ แต่มันคืออิสระในแบบของจี๊ประบบขับเคลื่อน โฟร์วีล พร้อมเกียร์โล พาคุณลุยป่าขึ้นดอยหรือข้ามน้ำก็ไปได้หมด Jeep Wrangler ที เจ คือรถที่ไม่เน้นความหรู แต่มันหล่อในแบบที่สายลุยเข้าใจ ถ้าคุณชอบรถที่ไม่ต้องตามใคร คันนี้แหละเท่ไม่ซ้ำ ใครก็ลอกไม่ได้
เจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ทรงนั้นล้ำสุดๆนะครับจนปัจจุบันนี้ก็ยังล้ำอยู่ในสายการผลิตนะครับผลิตปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นั้นจนปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วฮะโอ้โหนี่ยังคลาสสิกยังสวยยังลุยได้จริงครับเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและก็เป็นเครื่องยนต์ สี่พัน ซีซี นะครับแถวเรียง ทนจริงๆครับกับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับในเรื่องของเบรกนั้นก็เบรกใหญ่มากๆนะครับข้างหน้าเป็นดิสเบรกข้างหลังเป็นดรัมเบรกนะครับและตอนนี้พี่หมอเองก็ใส่ล้อ สิบแปด ล้อลึกๆแบบนี้และล้อตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นล้อมาตรฐานระดับโลกก็คือ ล้อของ พี พี Super Wheel ครับนะครับ พี พี Super Wheel ก็คือของเสี่ยอู๊ดนั่นแหละครับนะครับ Cosmic นะครับล้อ Cosmic ตัวนี้ก็เป็นล้อที่ส่งไปยังต่างประเทศด้วยนะครับล้อนั้นต้องบอกว่าเบานะครับและก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงและก็สวยงามคงทนและก็ตกหลุมอะไรพวกนี้เรื่องคดนั้นยากมากๆครับนะครับในเรื่องของล้อนั้น ใส่เข้าไปปุ๊บสวยงามไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะครับเจอล้อของ พี พี Super Wheel นะครับในแบรนด์ของ Cosmic นะครับต้องบอกว่าอย่างสวยนะฮะเขามียางด้วยนะฮะยางก็ยางของ Cosmic ครับนะครับตรงนี้นะฮะก็ติดต่อไปที่เสี่ยอู๊ดได้เลยนี่ฮะเสี่ยอู๊ด ให้มาในราคาที่ต้องบอกว่าโอ้โห ถูกสุดๆนะครับไม่ได้แพงอย่างที่คิดครับนะครับล้อ Cosmic นั้นพอมาใส่กับจี๊ปคันนี้เข้าไปแล้ว ว้าวเลยครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่พี่หมอเอามารีวิวให้สำหรับคอที่ชอบรถนะครับโดยเฉพาะผู้ชายหรือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ชอบกันเยอะแล้วครับนะครับในเรื่องของรถที่สวยงามแบบนี้หายากมากๆและก็คลาสสิกมากๆเอาละครับก็ต้องลองขับแล้วครับถ้าเกิดว่าไม่สตาร์ทเครื่องไม่ลองขับก็ไม่รู้แล้วครับไปครับเดี๋ยวไปลองขับก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ เพิ่งเปลี่ยนล้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง นะฮะปึ๊บ เอาละ ก่อนสตาร์ทนะครับอย่าลืมนะครับ ต้องคาด belt ก่อนทุกครั้งนะครับไม่งั้นผิดกฎหมายถูกจับปรับหนักเลยนะครับเพราะว่าทางกฎหมายเขากลัวคุณเสียชีวิตครับไปแล้วครับนี่นะฮะ โอเคปรับปรุงอะไรอะไรเรียบร้อยครับเกียร์นะครับไปแล้วครับผม ไปก่อนแล้วครับลุย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ นะครับ นิ่มหนึบและก็แรงจริงๆครับนะครับ ในเรื่องของตัวสมรรถนะของเครื่องยนต์เขาขับเคลื่อนสี่ล้อลุยๆได้สบายเลยครับ ในช่วงหน้าครับ เป็นช่วงนวัตกรรมยานยนต์พี่หมอ doctorcar และทีมงานเอาอะไรมาให้ชม รับรองว่าท่านได้ประโยชน์ไปแน่นอน และก็ทันสมัยแน่นอนครับ พบกันเบรกหน้าครับ
เบาะรถที่คุณนั่งอยู่ทุกวันนี้อาจเคยเป็นขวดน้ำพลาสติกที่ลอยอยู่ในทะเลมาก่อน วันนี้ ด็อกเตอร์ฟิวเจอร์จะพาคุณไปรู้จักกับนวัตกรรมวัสดุภายในรถยนต์ที่สามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แนวคิดใหม่ของค่ายรถยนต์ทั่วโลกที่ไม่ได้แค่ขับดีแต่ต้องรักโลกด้วย ค่ายรถหลายเจ้าเริ่มพัฒนาวัสดุยั่งยืนสำหรับภายในรถที่ไม่เพียงลดการใช้หนังสัตว์หรือพลาสติกใหม่ แต่ยังรีไซเคิลของเก่าให้กลายเป็นของหรูได้ด้วย ค่ายวอลโว่ใช้เส้นใยจากขวด พี อี ที และอวนทะเลมาทอเป็นผ้าเบาะ บี เอ็ม ดับเบิลยู i Version Circular เป็นรถต้นแบบที่วัสดุภายใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากวัสดุรีไซเคิล Polestar ทรี ใช้เส้นใยธรรมชาติบวกพลาสติกใช้แล้วเพื่อลดความเบาและลด ซี โอ ทู แม้คุณจะมองไม่ออกด้วยตา แต่เบาะนั่ง แผงประตู หรือพรมพื้นหลายชิ้น ก็อาจเคยเป็นของที่เราเคยทิ้งไป เทคโนโลยีเคยเปลี่ยนรถให้เร็วขึ้น แรงขึ้น แต่วันนี้มันกำลังเปลี่ยนให้รถกลายเป็นมิตรกับโลกมากขึ้นด้วย เพราะอนาคตของยานยนต์ไม่ใช่แค่ขับดี แต่ต้องอยู่ร่วมกับโลกได้อย่างยั่งยืน พบกับ ด็อกเตอร์ฟิวเจอร์ได้ทุกสัปดาห์ที่จะพาคุณอัปเดตโลกยานยนต์ก่อนใคร ที่นี่ doctorcar หมอรถประจำบ้านคุณ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือรายการ doctorcar จัดเต็มๆครับมีแต่เนื้อหาสาระและท่านเอาไปใช้ประโยชน์กับรถของท่านได้ครับนะฮะอาทิตย์หน้าพี่หมอจัดให้เต็มกว่านี้อีกครับคอยติดตามชมครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ที วี ครับนะครับและก็อย่าลืมครับรถของท่านมีปัญหาอะไรรถของท่านมีเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักอะไรเข้าไปถามได้ใน Facebook doctorcar ครับและก็โซเชียลทั้งหมดครับ TikTok YouTube อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยครับท่านกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาจริงๆครับนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านนั้นรวยๆเฮงๆขอให้ทุกท่านนั้นรถไม่พังไม่เสียนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ